เนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
อ่าสวัสดีครับ
โอ้มา
ะ
บ่าวเด่น
มาเธอแรกเบาเด่นเนาะ
ครับ
ครับ
เออเห็นแบบแบบๆอยู่ตอนนี้เริ่มสิดังแล้ว แม่นปะ
บ่เริ่มสิดังดังแล้วครับ
ดังแล้ว
ดังมาแต่
โอ
แม่น
โดนแล้ว
้ดังมาได้โดนแล้ว
แม่น
ผมหาแต่มาหาเล่าแหม
อืม
อืมนะครับ เป็นการมาตามในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับหกเก่าเนาะ
ครับ
อ่าส่วนมากเบ้าเด่นนี่ได้เลขจากสายนอกมาปล่อยครับ
ก็ไปกับพระอาจารย์นี่แหละครับ เลขมีแบบพิธีบวงสรวงซี้นะ
โอ้ อืม
ก็ตอนแรกแรกก็ปล่อยไปสามตัวก็พากันถูกโต๊ด
งวดงวดที่แล้วถือบ่ครับ
งวดที่แล้วบ่ได้ปล่อยครับ
อ๋
อืม
ก็
อ
คาก็ยุ่งกับงานหยังแหน่
อ๋อเลยบ่ได้ปล่อย
ไม่ได้ปล่อย
ครับ
อืม
แต่ว่าเลขได้มาบ่คะงวดที่แล้ว
ทีมงานกับบ่ได้มาทาย
อ๋อ ทีมงานก็บ่ได้มาถ่าย
ครับ
อ่า
ก็ยากครับ
เราเราบ่ทันได้ปล่อย
อืม
อืม
ยังบ่ได้ปล่อยครับ
อืม
ไม่ได้ปล่อยเลย
งวด วงวด งวดลาวที่วันศุกร์ที่ผ่านมาไม่ได้ปล่อย ครับ
อ๋อ
อืม
ส่วนมากสิได้เดินทางไปกับพระอาจารย์ไปงานพิธีบวงสรวง
ครับ ครับ
อืม แล้วมีความฝันของเจ้าของบ่
ก็บ่มีครับ
อืม
ก็บ่มีหยังเลย
ก็บ่มีหยังเลย
ครับ
ไอ้เลขบวงสรวงนี่ คือเป็นเลขถูกหรือว่าเป็น
ก็เลขเป็นเลขธูปแหน่ เลขเฮ็ดน้ำมนต์แหน่ครับ
อืม
ตัวนั้นให้
งวดนี้นี่หนึ่งกุมภานี่ ได้ไปจักหม่องเหรอ
ก็หลายหลายหม้องอยู่ครับ
ไม่ <laughs> ว่าเลขมันสิหลายโตบ่ซั่น
ลองเบิ่งเอา
ลองเบิ่งเอาอ๋อ
เอาหมองขังขังๆนะแม่น
เอาหม่องขังๆมันติเนาะ
ฟังเลย
เพิ่นคัดมาหมองขังขัง
โอ้ให้คัดเอาแบบถ้าเอามาหลายนี่บ่เทินมีเงินซื้อเด้
เบาเด่นน่ะ
<laughs> บ่าวเด่น
แล้วแต่
คัดมาให้แล้ว
คัดคัดมาให้แล้ว
เพิ่นคัดมาแล้ว
อ่าเพิ่นคัดมาให้แล้ว
อันนี้ก็แล้วแต่ดวง
อืม
เรียบร้อย
เมื่อกี้เห็นว่ากำลังสิตั้งกล้องเห็นไปแลนไปเอาหยัง
โอ้ พระอาจารย์บอกหวยมาครับ
ห่วย
โอ้
บอกมาพิเศษได้บ่
อ่าเพิ่นเห็นทีมงานมา
แม่น
บอกมาพิเศษเลย
หลายบัดนี้เพิ่น
อ
แม่น
เอาพี่น้อง
ื
เลยบอกว่าให้เอาตัวนี้มานำ
มเห็นเห็นทีมงานมาหลายแลน
ตัวนี้
แม่นบ่
โอ้ตัวเนี้ยต้องวงกลมนะตัวนี้
โท โอ้เพราะว่าเราแลนมาแบบหอบเลยได้เมื่อกี้อะเนาะ
ต้องวงกลม ใช่ ปกติ
ตัวนี้ต้องวงกลม
คือ คือสิคักอยู่เด้เนาะ
ครับ
ปกติบาวเดนจะปล่อยเฉพาะของบาวเดน
โอ้พระพระอาจารย์เรามั่นใจบ่
เรามาวันนี้ถือว่า
บ่มั่นใจบ่กล้าเอื่นไปขนาดนั้นเลยเนาะพลสุรินทร์เนาะ
พิเศษสุด พิเศษสุด
อืม
พระอาจารย์เอิ้นไปเอาตัวเลขตัวเด็ดแม่นบ่คะเมื่อกี้นี่
ได้ได้บุญบารมีของ พระอาจารย์ท่าน
อ๋อ
ครับ
ได้มาจากโตค่ะ
ได้มาสองตัวครับ
เพิ่นบอกว่าจังไดแหน่
ก็แล้วตามเบิ่งเอา
บ่
ตามเบิ่งเอา
ครับ เรื่องนี้มันบอกบ่ได้
มันบอกว่าได้อ๋อ
โอ้
ครับ
แสดงว่ารับพระอาจารย์
อืม
ครับ
ให้มา
เพิ่นเห็น
เพิ่นเขียนไว้แล้วเพิ่นเขียนไว้แล้วพี่น้องเดี๋ยว
จักโตค่ะจักโต
สอง
ค่อยเบิ่ง
เพิ่นเห็น
ตัวครับ
สองตัว
สองโตเท่านั้นนะคะ
สองตัวเม็ด
เพิ่นเห็นพี่น้อง
FC
เดียว
มาหลายเพิ่นก็เห็นว่า
อืม
เออใดๆก็มาแล้วก็จะเอาเลยมาโผดภายให้
นะครับ เออเนาะ
เนี่ยตัว
เห็นแล้ว
นะครับ
นี้เดี๋ยว
ว่าอย่างวนๆเวียนอยู่นำหันเนาะ
กำลังลอกใหม่อยู่
อืม เออ
เอา
อืม
แมนแล้ว
ตัวเดียวเลยเด้อเลขที่เพิ่นให้มานั่นอย่าหลงเด้
กำลังขัดใหม่ให้มันตัวใหญ่ๆเพราะว่าเพิ่น
ต้องเขียนแยกตัว
เอา
เขียนมามัน
เดียวเลย
นะครับงวดวันที่หนึ่ง
ตัวบ่ใหญ่
หนึ่งกุมภา
กุมภาพันธ์นี่ ได้ลักๆมาจากไสนี่ครับ
ก็ ก็ที่ว่าเงียบไปแม่นบ่ก็
ครับ
พระอาจารย์เพิ่นไหว้ศาลปู่ตา ศาลปู่ตาอยู่นี่แหละครับ
อ๋อไหว้ศาลปู่ตา
ศาลปู่ แม่นครับ
ครับ
ก็ได้มาจุดธูปเอาเพิ่นให้จุดธูปเอา
อืม เพิ่นให้จุดธูปเอา
แต่ว่าจุดธูปอยู่นี่ก็อยู่นั่นอันในหมู่บ้านก็ตัวเดียวกันเดะแต่ว่าต้องเบิ่งเอา
อ๋อ จุดธูปศาลปู่ตาอยู่วัดนี่
บ่จุดอยู่วัดแล้วก็จุดในหมู่บ้าน
สอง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 หม่องนี่
ครับเพราะ
ได้ตัวเลข
ได้ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
แม่นตัวเดียวกัน
ห่วย มันก็สิฟุกจังไดจึงไปถือกันคักแท้อ่าเลขตัวใดเนาะครับ ตัวนั้น
ตัวนั้นบ่ตัวนั้น ตัวใดค่ะ
ขอ
เลขสามตัวมีจักชุดครับ
ขอหลายที่ได้ตัวเดียวกันตรงกัน
เลขสามตัวมีสองชุด
อืม
อืม
สองชุดจำได้บ่เอาให้เพิ่น
ขอหลายที่ได้ตัวเลขตรงกันนะครับอืม
ยกให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆเดี๋ยวเพิ่นจะบอกเอาบอกก่อนนะบ่าวเด่นสามตัวครับ
อันนี้เลขบ้าวเด่นนี้วะค่ะ
เออเลขบ่าวเด่นก่อนเนาะ
แม่น
เลขบ้าวเด่นตัวใดเนี่ยค่ะ
เลขเบาเด่น
มาดูดีไหม
เป็นเลขที่เพิ่นมีเส้นเด้อเลขมีเส้นเพิ่น
ก็มีไอ้ แปดแปดเก้าหก
แปดเก้าหก
แล้วก็มีสี่สอง
อ่า
สี่สอง
สี่สองเก้า
แปดเก้า
สี่สองเก้า
สี่สองเก้า
อ๋อ
แล้วก็มีไอ้อะไรวะสี่เก้า
สี่เก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
สี่เก้าห้าเก้าอื
ใช่
ม
แล้วก็มี
คือเลขเลขที่เฮาจุดถูป
ครับ
อยู่ที่ศาลระหว่างศาลวัดกับศาลหมู่บ้านตัวใดครับ
ใช่ ก็มีไอ้สี่เก้าสองครับ
สี่เก้าสอง
ครับ
หรือว่าสี่สองเก้า
สี่ สี่สองเก้า
สี่สองเก้าก็ได้สี่เก้าสองก็ได้ตัวเดียวกัน
เก่านะคะตัวเดียวกันนะคะ
แล้วไอ้แปดเก้าหกนี่ไปจุดอยู่ใส่เนาะ
แปดเก้าหกจุดอยู่วิธีบวงสรวงครับ
ของพระอาจารย์ใหม่ตัวเดียว
บวงสรวงอยู่ใส่ครับ
ตัวเดียวเลย
ก็เป็นไปบ่ไปไปทุกที่ไหมครับ ไปทุกบ่องจั่งซี้อะ
อันนี้แปดเก้าหกนี่ก็เป็นเลขถูกเพื่อกัน
แม่นครับ
อืม ก็ก็จะมีสองสองชุดเนาะ
ใช่
อ่ามีเลขทูบจุดอยู่ที่ศาล
ครับ ครับ
อ่าสองสองศาลแต่ว่าได้เลขตรงกันก็คือสี่สองเก้า
ครับ
อืมแล้วก็เลขที่ไปงานบวงสรวงก็ได้อ่าอีหยังละเมื่อกี้ใส่อยู่ใส่เนาะฮะนี่แปดแปดอีหยังก็
รับ
แปดเก้าหกอืมที่ที่ไปงานบวงสรวง
ครับ
สองตัวนี่คือเก้าหกอ่าสี่เก้านะครับ
ครับ
แล้วเลขที่แลนไปเอาเมื่อกี้อะ
พระอาจารย์ให้มาเก้าสามสามเก้าครับ
สามเก้าสามสามเก้า
แม่น
ห่วยแล้ว
ไปกลับให้พร้อมต้น
อาจารย์ให้มา
ตัวเดียว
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 เน้นๆตัวเดียวสาม
แต่ว่ากลับไปกลับมา
ครับ
เก้าเก้าสาม
เก้าสามสามเก้า
เราเราเราฝากว่าว่าจังไดเนี่ย
ครับ เพิ่นฝากว่าสิบอกหวย
โอ้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปกติเพิ่นว่าบอกมันว่าค่ะ
เอ อ
แม่น ปกติเพิ่นบ่บอกผู้ใดเดะ
ปกติเพิ่นบ่บอกเลย
ปกติไม่เคยบอกเลย
บ่ครับ
เว่าเรื่องเลขนี่ย่างหนี้แต่ว่ามาเมื่อกี้นี่กำลังสินั่งท้ายถ้ำอยู่
ครับ ครับ
เอิ้นไปเอาเลย
ครับ
โอ้เก่าได้ได้ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นได้มาจังได
อันนี้เพิ่นก็บ่ได้บ่ได้ถามเพิ่นเพิ่นฟ้าวไปเฮ็ดธุระเพิ่นครับ
เออ
เพิ่นให้แล้วก็เอา
อาจารย์ให้
เก้าสามเม็ด
เออ
มา
เดียว
อืม
ตัวเดียว
สามเก้า
อืม
บอกมา
เก้า
เพราะว่าปกติเพิ่นบ่บอกไผ
แม่นครับ
ผู้ใดไปถามเลขให้ให้พร้อม
แม่นมันให้
แต่ แต่ว่ามื้อนี้คิดจังไดบุจะเอาเลขมาให้
ครับ
อืม
โอ้ ถือว่าช่องที่มาหลายๆ ช่องมื้อนี้น่าจะ
ก็ ได้บุญหลาย
ได้บุญหลายมีบุญหลายนํ
ครับ
แม่นมาจาก
อืมสิได้เอา
ทางใกล้เนาะ
ตัวเลข เอาโชคเอาลาภไปฝาก FC เพิ่นเนาะ
ครับ ครับ
เอาสรุปตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งแหน่
เอา
เอามาโชว์นะ
เอามาให้โชว์แหน่
เลขพระอาจารย์ตัวใดแน่
ของ
อ่า
ขอ
เนาะบ่าว
เบาเด่น
โชว์แล้ว
เดน
เอาของเบาเด่นมาเบิ่งก่อน
เลขของพระอาจารย์นะคะ
อืม
เขียนรวมกันไหม
พระอาจารย์ให้
ให้มา
เขียนร่วมกันเลย
ตัวใดก็บ่าวเดน
บ่บ่อันนั้นเขียนแยก
เขียนรวมกันมาเลย
สามเก้ากับเก้าสามครับ
ให้อยู่
สามเก้าเก้าสามอ๋อ
สามเก้าเก้าสาม ตัวเดียวเน้นๆเลยมันบอกค่ะ
ครับ
ตัวเดียวเน้นๆเลขพระ
ลงพิมพ์เฮา
ตัวเดียว
อาจารย์
แล้วยังเนาะ
เน้นๆนะคะ
แล้วแล้ว
กำลังคัดไม่อยู่คัดไม่
อ้าว
เอาของเบาเด่นก่อนเบิ่งของเบาเด่นก่อนเราค่อยเปิดที่หลังเนาะ
นะครับถาเบิ้งนะครับท่านผู้ชมอืมเพราะว่า
คัดตัวใหญ่
เอ่อ บ่าวเด่นนี่เล่าก็บ่ได้มีฝันดอกเล่าก็สิไปเอาตาม
เอาเนี่ย
พิธีบวงสรวงแน่จุดธูปเอาแน่นะครับ แต่ที่พิเศษ นอกจากนั้นก็คือพระอาจารย์ให้อืมนะครับ ซึ่งปกติพระอาจารย์นี่
อ่ะยกของเบาเด่นก่อน
สิบ่เคยได้ให้ไผง่าย
มาแล้ว
ๆ
เอา
อืมนี่
อ้าวแค
ครับ
นะครับ
ปเลย
โอ้ย นี่ล่ะรอคอย
แคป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 เลยนะครับ
ของบ่าวเด่นนะครับสามตัวนะครับของหนึ่งกุมภาพันธ์แปดเก้าหก
ครับ
สี่สองเก้าแปดเก้าหก
บ่าวเด่นนะคะ
สี่สองเก้าสองตัวนะครับ
FC
คัดให้ที่เก้าหกห้าเก้าแล้วก็สี่เก้านะครับ
หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ตัวกลมๆข้างล่างตัวแหลมยิงไปเอาเมื่อกี้กับ
หวยพระอาจารย์
อาจารย์
พระอาจารย์
อันนั้นจะเปิดพิเศษ
นะครับ
พระอาจารย์ให้มา
นะ
อันนั้นพระอาจารย์ให้มาเป็นพิเศษเขียนมาแล้วลงมาแล้วนะครับ
อืม อันนี้ชุดของเบาเด่นไปก่อน
ก็คัดเอาไป
สามเก้าเก้าสามนี่ไง
อืม ตัวเดียวนะครับ
อาจารย์
ที่วิ่งไปเอาเมื่อกี้หอบ
ครับ เอานะครับ
อืม
เหนื่อยทุบฮับทุบฮับมา
ก็ เอ่
อ่ะขอบคุณบ่าวเด่นมากคร
อย่างหอบเลย ครับ
เบิ่งกล้องให้แน่เบิ่ง
ครับ
ับ
กล้อง
เบาเด่น
อ่ะ อีกรอบ
วางนี้หน่อย
ทางนี้หน่อยค่
ให้ FC
ฟังทั้
ะ
ดูนานๆหน่อย
งผีในบาวเดน
หลายกล้องอ้าวหมุนให้ทั่ว
อ่ะมา
อืมจะได้เอาไปฝาก FC ให้ร่ำให้รวยพร้อมๆกันนี่แหละ
ค่ะ
เนาะนะครับ
อาบ่าวเด่นย้ำให้หน่อยค่ะย้ำ
ย้ำให้หน่อยตัวเด่นเด่น
พูดตัวเลขให้หน่อยค่ะ
มีแปดเก้าหก
ค่ะ
สองสี่เก้าสี่สองเก้า
สี่สองเก้า
แล้วก็มีหกหกอะไรวะเก้าหกห้าเก้าสี่เก้าเก้าสามสามเก้า
เก้าหก ค่ะขอ
เก้าสามสามเก้าเป็นเลขไผบาวเดน
เลขพระอาจารย์เป็นไหมาครับ
อ๋อครับ
เพิ่นบอกว่าจังไดค่ะ
เพิ่นบอกว่ามานี่กับเพิ่นก็กวักไป กับวิ่งบ่ฮู้เรื่องหยังเพิ่นให้
ฟ้าวไปเอามาเลย
ไปหอดเพิ่
แม่น
แม่นบ่
นก็บอก
ครับ
บอกตัวเลขมาเลย
ครับ
ตัวเลขทั้งหมดที่เอ่อบ่าวเด่นว่ามานี่ ส่วนตัวบ่าวเด่นนี่มักตัวใด
ก็มักนี่แหล้วเก้าสาม
มักเก้าสาม
อ๋อตัวที่
แม่น
มักของพระอาจารย์
พระอาจารย์ให้มานี่
เพราะว่าอยู่ๆพระอาจารย์อื่นไปเอาเนาะ
ครับ
อาจจะเป็นโศกเป็นลาภในงวดวันที่หนึ่ง
อ่ะโชว์ให้หน่อยค่ะโชว์ให้หน่อย
กุมภาพันธ์หกเก้าได้เนาะ
อ่ะ
นะครับ
อ่ะหันมาทางนี้เด้อ
อีกรอบ ก่อนจะจบ
อ่ะแคปหน้าจอนะคะ FC ใครเข้ามาติดตามเป็นตัวเลขบ่าวเด่นจะเน้นเป็นพิเศษว่าเมื่อกี้สังเกตเห็นบ่าวเด่นจะวิ่ง วิ่งแทบไม่ลุกผู้ใด
อืม
ตัวเดียวเม็ดเดียวบอกบ่าวเด่น
แม่นครับ
เก้าสามสามเก้า
ตัวนี้อยากปล่อยมันบ่
ก็อยากปล่อยอยู่ครับ
โอ้อยากปล่อยอยากทำบุญนะคะ ใครอยากเอ่อร่วมทำบุญนะคะ เอาตัวนี้เลยค่ะ เอาไปรวยค่ะ ตัวไหนคะเอาไปรวย
เอ้าไม่ได้เขียนเบอร์โทรบ่าว
เก้าสาม
เบอร์เบอร์โทรบ่าวเด่นไม่ได้เขียนบอก
เด่นเลย
เอาปักให้ก็ได้นะคะ
เก้าสามกลับไหมคะ
ต้องเขียนให้ทุกคน
กลับก็ได้ครับ
เก้าสามสามเก้าเนาะค่ะเนาะ
ถ้าเขียนปกติให้จะได้
ครับ
นะเดี๋ยว
หนึ่ง
เขียน
เขียนใหม่
กุมภา
ได้ไหน
เขียน
สองห้าหกเก้านะคะ
อ่ะขอบคุณบ่าวเด่นเด้อครับขอบคุณบ่าวเด่นหลาย
เดี๋ยวเขียนเบอร์โทรบ่าวเด่น
ๆเด้อครับ เด้อ
ขอบคุณค่ะ
ไปเขียนเพิ่มให้พี่บุญธรรมเขียนเพิ่ม
ไหนๆเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ